ไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมกับนักร้องสาวพลอยชมพูค่ะที่ได้ยื่นฟ้องนะคะค่ายเพลงที่ประเทศมาเลเซียข้อหาผิดสัญญาแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยเสียเวลาถึงสองปีค่ะ หลังนักร้องสาวพลอยชมพูยานีนะคะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงต่างชาติที่ประเทศมาเลเซียก็ทำให้เธอต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นเพื่อทำผลงานเพลงเลยเป็นเหตุให้ต้องหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไทยไปกว่าสองปีค่ะแต่แล้วดูเหมือนว่าเส้นทางจะไม่ได้เป็นอย่างฝันนะคะล่าสุดพลอยชมพูบินกลับมาไทยพร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าได้ตัดสินใจฟ้องร้องค่ายเพลงอดีตต้นสังกัดของเธอนะคะเพราะว่าทำผิดสัญญาไม่มีงานแล้วก็ไม่ให้ออกผลงานเพลงตามที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาซึ่งความจริงแล้วตัวเธอไม่ได้อยากจะฟ้องร้องให้เป็นเรื่องค่ะแต่ด้วยความฝันที่หายไปสองปีจึงอยากจะทวงคืนเป็นค่าชดใช้กว่าแปดหลักนะคะแล้วก็จะไม่ขอรับคำขอโทษส่วนรายละเอียดในการฟ้องร้องไม่สามารถพูดได้มากค่ะเพราะว่าทางศาลประเทศมาเลเซียได้ประทับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ความฝันของหนูแล้วก็ความหวังของหนูมันจบลงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่หนูก็อดทน ฝืนต่อไปเพื่อที่ให้มันจะจบ แล้วหนูจะสามารถเริ่มต้นใหม่ สามารถทำงานต่อไปได้ ตอนนี้ศาลมาเลเซียประทับรับฟ้องแล้ว มันจะจบลงยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ แต่สำหรับหนูหนูจะไปให้สุด หนูไม่ต้องการคำขอโทษ แต่หนูต้องการการชดเชยจากค่าย ที่จะสามารถเยียวยาอนาคตของหนูที่หนูเสียไปสองปีได้ ยังไม่สามารถพูดตัวเลขตรงๆได้แต่ว่าก็เป็นแปดหลักค่ะ จริงๆ ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอยากจะฟ้องร้องจริงๆ เจรจากันมาค่อนข้างนานเป็นเกือบปีอยู่เหมือนกัน ถ้าจะร่วมงานกับต่างประเทศแต่ว่าใครก็แล้วแต่จริงๆ คือหนูก็คงจะหาทนายที่ดีก่อนที่จะเซ็นสัญญา แต่ว่าในตอนนี้หนูไม่ได้คิดจะเซ็นกับใครแล้วคือหนูก็ค่อนข้างเข็ด
นอกจากนี้นะคะพลอยชมพูก็ยังถือโอกาสฝากผลงานเพลงใหม่ Location ค่ะซึ่งเธอก็ลงทุนแต่งเพลงแล้วก็ควักเงินก้อนสุดท้ายนะคะกว่าสองล้านบาทมาทำเพลงด้วยตัวเองในฐานะศิลปินอิสระซึ่งก็จะออกมาให้ได้ฟังกันในวันที่สิบสี่มกราคมปีหน้านะคะเธอก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามฟังกันค่ะ